ສະບາຍດີ LT Vision ลาวเตรียมความพร้อมต้อนรับกรุ๊ปทัวร์จีน ท่านนางดารณี พรหมวงศาผู้อำนวยการสำนักการจัดการท่องเที่ยว สังกัดกระทรวงสารสนเทศและวัฒนธรรม การท่องเที่ยวของสปป.ลาว ระบุครับว่ารัฐบาลลาวกำลังทำงานร่วมกับบริษัทนำเที่ยว โรงแรม และธุรกิจการท่องเที่ยวอื่นๆ เพื่อปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกและบริการให้พร้อมต้อนรับการกลับมาของกรุ๊ปทัวร์จีนครับท่านดารณียังได้เปิดเผยครับว่าทางการลาวได้จัดประชุมกับบริษัทเอกชนต่างๆ เพื่อหาแนวทางพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวก และออกแบบกิจกรรมเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวจีนมาเยือนลาวให้มากขึ้น โดยกิจกรรมเหล่านี้จะเสร็จสิ้นในไม่ช้า บรรดาผู้เชี่ยวชาญด้านการท่องเที่ยวคาดการณ์ครับว่านักท่องเที่ยวจีนหลายล้านคนจะมาเยือนกลุ่มประเทศอาเซียน ซึ่งหลายคนจะใช้บริการทางรถไฟจีนลาวที่วิ่งจากนครคุนหมิง เมืองเอกของมณฑลอิ๋วหนาน ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนสู่นครหลวงเวียงจันทร์ ชาวจีนจะเดินทางเยือนสปป.ลาวระหว่างโครงการปีแห่งการเยือนลาวจีน หรือ Visit Lao China Year ปี 2019 มากกว่า 1 ล้านคน ขณะที่กระทรวงกำลังตรวจสอบและให้การรองรับโรงแรมในเวียงจันทร์ใหม่อีกครั้งเพื่อมอบดาวที่แตกต่างกัน การประเมินโรงแรมอีกครั้งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามปรับปรุงมาตรฐานการบริการโรงแรมในลาว และยังทำงานร่วมกับภาคเอกชนเพื่อปรับปรุงสถานที่ท่องเที่ยวและบริการที่เสนอโดยภาคบริการอยู่ด้วย ทั้งนี้ครับ สปป.ลาวได้รับการจัดอันดับจากองค์กรสื่อระหว่างประเทศเช่น CNN National Geographic และ Telegraph ให้เป็นหนึ่งในจุดหมายที่นักท่องเที่ยวชั้นนำของโลกในปี 2023 ต้องการจะเดินทางมาเที่ยว แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี